ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุปูสุคนเพื่อนๆนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพามา เอาแหนแดงให้ปลาพี่น้องเห็นบ่ แหนแดงเฮา ที่เพาะไว้ในอ่าง เฮามาเพาะน้ำในสระจังซี่มันบ่ขึ้นพี่น้อง ก็เลย เพาะใส่อ่างไว้เนาะ ก็เลยนั่นแต่มาให้ปลาพี่น้อง ปลาก็กินอยู่เด้นี่วันนี้บ่อนี่ ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อมันสิขึ้นบ่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันก็กินอยู่พี่น้อง เอาลงมาพอข้าวดอกนี่เบิด ปลากินดีอยู่ครับต้องประหยัดต้นทุนอาหารไปได้น้ำแน่นะพี่น้อง ถ่ายกล้องวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อกลับหน้ากลับหลังบ่ได้เนาะ กล้องรุ่นโหลๆพี่น้อง เช้านี้สิพามาให้อาหารปลาครับเบิ่งนำกันครับผม คุยกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะให้มันได้ นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ทนเบิ่งเอาน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ มาให้ปลายามเช้าๆประหยัดต้นทุนไปนำแน่เพราะเราบ่ได้ใส่เงินใส่จ่ายไปหลาย เพราะว่าเป็นปลากินพืชเนาะปลานิลกับปลาตะเพียนในบ่อนี่จักบ่ย่างหลายปานใดดอกพี่น้องมันลักออกว่าน้ำท่วมมันนะบุ แต่ว่าก็มีให้เห็นอยู่ดอก แล้วสิเหลือหลายปานใดก็บ่ฮู้ ไอ้สะพานข้างล่างนี่น้ำท่วมไปแล้วเด้อพี่น้องเห็นตะลัก น้ำท่วมไปแล้ว เป็นจังไดเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนสำบายดีกันทุกผู้สุคนบ่ครับผม อยู่ๆนำกันไปเฮ็ดนำกันไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ขาก็ เฮ็ดทั้ง YouTube เนี่ย ยูทูบเบอร์พี่น้องเฮ็ดไปหลายๆช่องหลายๆอย่างไปควบคู่กันไป แต่ช่องเดียวก็สิตายแล้วแต่เฮ็ดสองอันสามอันพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง เพราะว่ากฎกติกาก็ YouTube ก็สิบ่หลายทอคลิปเลี้ยวเนาะพี่น้อง เลยก็ลองเฮ็ดเบิ่ง สู้ๆกันไป คนในครอบครัวก็เห็นใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจกัน เฮาก็สู้ฟ้าฟันไปได้ท่านล่ะเพื่อนๆเฮาก็ได้ใครมาคอมเมนต์ให้กัน ให้กำลังใจกันผลักดันกันเนาะพี่น้องเนาะสู้ๆนำกันไปเด้อ มื้อนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศ กับบ่อปลาพี่น้อง หม้องนี้ว่าสิสร้างศาลาน้อยเนาะพี่น้องเด้อนี่ จักหน่อยพี่น้องก็สิได้เห็นดอกศาลาน้อยหม้องนี้เนาะ ไอ้เจ้าเขาเดียวก็สิปลูกบ้านพี่น้องปลูกบ้านหม้องตัดหญ้าไว้นี่เนาะ หม้องผมตัดหญ้าไว้ทั้งหน้าบ้านทั้งห้องน้ำนี่เนาะ หม้องนั้นพี่น้อง หม่องบักกะรับยามผมนอนอยู่นั่นนะปลูกบ้าน ก็เฮ็ดศาลาน้อยหม่องนี้ไว้แต่รับพี่น้อง ผู้เที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่กันเนาะเดี๋ยวมานั่งเล่น ชมกับบรรยากาศกับบ่อปลาพี่น้องเอ้ยสุดโลดแต่มินติก ผู้ใดแวะเข้ามาก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อถ้าผ่านมาเที่ยวแถวเขตตาพระยาก็แวะเข้ามาหาผู้ขาได้เด้อ บุญชูฟาร์มถามในหมู่บ้านก็ฮู้เบิดแล้วครับ เพราะว่าเฮ็ดคลิปเดียวนี่เขาเห็นไปทั่วแล้วพี่น้อง เขามาถามในหมู่บ้านได้เด้อ ผู้ใดแวะเข้ามาผ่านมาก็ได้เข้าแวะเข้ามาเที่ยวมาเขตตาพระยาเข้ามาเขตตาแก้ว เขามาเที่ยวแวะหากันได้พี่น้อง เขามากินข้าวกินน้ำซ้ำปลาน้ำกันแล้วค่อยกลับก็ได้ เขามาในสวนนี่มีของฝากอยู่พี่น้องอย่างน้อยๆก็เป็นกล้วยแล้วเนาะกล้วยมันเป็นเบิดปีกับบักฮุ่งพี่น้อง เอาไปอยู่ไปกินได้พี่น้องเอ้ย สู้ๆไปน้ำกันเฮ็ดไปน้ำกันเฮาก็ได้ให้กำลังใจกัน มองนี่บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง จะได้ยกกล่องลงสูงเด้อ จะไล่ตาเด้อ ยกกล่องให้เบิ่งสูง กับบรรยากาศบ่อปลาพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเวียกมีงานมานั่งเล่นอยู่นี่ สุดแสนจะโรแมนติกพี่น้องเอ้ยกับหน้าเขาเป็นมาตั้งด้านหลังพูนหน้าเขา หน้าเขาภูเขา โอ้ตะเวนสองตาแล้วพี่น้องเอ้ย สวยละมื้อนี้บ่ได้ตัดหญ้าให้งัวคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ตัดหญ้าให้งัวอยู่มื้อนี้ จังว่ามาเฮ็ดคลิป ส่งเพิ่นก่อนเนาะ สิได้มาทำความสะอาดน้ำขอบสระขอบหยังนี่สิได้เอาเครื่องมาตัดพี่น้อง ขอบสระนี่เบิ่งให้มัน โอ้มาด้านนี้แสงหาย แสงมันสะท้อนตะเวนเนาะ พามาชมปลามาพี่น้องมันกินยุ่มยำยุ่มยำเห็นบ่ เห็นบ่แนมบ่อืม เห็นบ่ครับ อืมปลากินยุ่มยำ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 อยู่ กินดีอยู่นะพี่น้องแหนแดงเขาจะมี เบิดเดียวระเบิดเลย แต่ป่ามันใหญ่ซ่าพี่น้องใหญ่ซ่าอีหลีอยู่แถวนี้ เป็นจังไดผู้ใหญ่ซ่าซ่าป่าก็ได้ โอ้ยพามานั่งเล่นอยู่ศาลาน้อยเด่น ยังพันได้แล้ว บ่แล้วจากเฮียนจากหยังกันค่อยสิเฮ็ดมีมีเวลาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันจั่งสิเฮ็ดลงมือเฮ็ด พอเตรียมไม้เตรียมหยังก็เตรียมไว้แล้วล่ะ เฮ็ดศาลาน้อยๆพอได้นั่งพักเมื่อยเล่นกับคุณยายคุยๆกันไป เฮ็ดไว้เถอะเพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตล่ะพี่น้องเอ้ยถึงว่าเฮาสิล้มหายตายจากไปแล้วก็ยังให้มันเหลือไว้ให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้เซาเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแล้วลูกหลานเขาสิเฮ็ดได้บ่ก็มันผมว่า มันสิแม่นรุ่นเฮานี่ล่ะเป็นคนเฮ็ดคนสร้างไว้ให้ก็ได้ พอเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้เขาก็ยังกินยังเที่ยวกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าล่ะชีวิตพ่อสมัยโต โตก็บ่มีโอกาสได้เที่ยวดอกว่าเป็นหนุ่มก็ได้ สมัยเฮากับสมัยเขามันผิดกันต่างกันพี่น้อง สมัยเฮาเฮ็ดแตะเวียกแตะงานเนาะเป็นเด็กน้อยก็แม่นไปเลี้ยงนั่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบัดนี้ บ่ได้อยู่ได้เซา คือเด็กน้อยสมัยใหม่เด้บ่ได้ขี่รถเที่ยวคือเขา สมัยเฮานี่ว่างบ่ได้ เป็นบุญเป็นงานก็บ่ได้เที่ยวดอกพี่น้องบุญเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่น แต่ก่อนผมเลี้ยงงัวควายบักยี่สิบสามสิบตัวผู้เดียว ตอนเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็ลำบากลำบนเป็นเด็กน้อยก็ได้ สมัยก่อนเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็ทบกับความแห้งแล้งนะพี่น้องอึดอยาก สมัยก่อนก็ได้เห็นใจพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาเนาะ เลี้ยงมาพาใหญ่ซัวจนสิพาเฮามาใหญ่เป็นคู่เป็นคน ซัวสิได้เป็นคนมาคือสมัยนี้อยู่ซุมื้อนี้ก็ได้ ได้มาถึงขั้นนี้ชีวิตก็ว่ามันดีขึ้นอยู่ดอกพี่น้อง สู้กันสู้ไปสู้มากับพาลูกพาเมียกับครอบครัวสู้มาก็ได้ ก็ประสบความสำเร็จที่ความตั้งใจของเจ้าของอยู่ อย่างน้อยๆเฮาก็ยังได้ส่งลูกเรียนได้จบ ปริญญาตรีอยู่ ผู้เรียนต่อก็เรียนอยู่ ยังบ่ได้จบเปิดต่อเรียนต่ออีกผู้เรียนก็ได้ผู้หนึ่งก็ได้เฮ็ดงานนั่นล่ะพี่น้อง สู้ๆไปนำกันเด้อผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้กับงานอิหยังที่เฮาเฮ็ดอยู่ก็สู้ๆไปพี่น้อง สู้นำกันไปเฮ็ดนำกันไปเฮาให้กำลังใจกัน บ่มีหยังที่พวกเฮาฝ่าฟันไปบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่ลำบากลำบากยากเข็ญกว่านี้หมู่เฮาก็สู้กันมาแล้ว มันสิลำบากกว่านี้ไปอีกอยู่บ่ เบิ่งลมพัดมันไหลเข้าฝั่งมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ โอ้ด้านนี้มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ อืมแต่ว่าทางนี้แสงบ่ให้พี่น้อง แสงบ่ให้เนาะมันนี่เนาะ จนยุ่มย่ำยุ่มย่ำมันลมพัดเข้าฝั่งเบิดเลย พาพี่พาน้องมานั่งคุยกันไปเล่นๆไปพี่น้องเอ้ยคุยกันไปเฮา ผู้ใดมีใดก็คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ คุยคุยกันไปให้กำลังใจกันไปสู้กับเวียกกับงานไปหมู่เฮา เบิ่งคลิปผู้ขายจบเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆก็ได้ ช่วยเบิ่งให้นำแหน่ สุผู้สุคนก็ได้ อุดหนุนสนับสนุนกันซึ่งกันและกันเนาะหมู่เฮาเนาะ ปลาก็หลายอยู่พี่น้องเห็นยังยังหลายอยู่ดอกบ่ได้ออกเบิดดอก วังน้ำท่วมมัน ไปก็โตโตไปแล้วที่โตยังก็ยังอยู่ดอก เลี้ยงหาพอได้อยู่ได้กินไปพี่น้องเอ้ยพอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินเนาะ น้ำหัวน้ำสวน ก็สิพาพี่พาน้องย่างไปเล่นๆไป บักเงาะแถวนี้ก็ได้ผลอยู่นะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ปลูกบักเงาะไว้ จักหน่อยมาเก็บเงาะนำกันเด้อเฮาเด้อ พอได้อยู่เงาะก็ได้ บักฮุงก็งามบักฮุงก็ได้พี่น้อง สิพาเบิ่งบักฮุงเด้อ ฮุง บ่หน่วยเต็มผู้ใดอยากตำมาตำเด้อบักฮุงเด้อ ตำบักฮุงปิ้งปลาแยกปลาย่างพี่น้อง ปลาดุกย่างอบแบบ ผู้จัดการเพิ่นอบให้กินโอ้แซ่บพี่น้อง น้ำหุงแขกดำพี่น้อง หน่วยยาวๆแขกดำ มันคือบ่คือกันบุเนี่ยหนึ่งก็เป็น ต้นดำคือกันเลยพี่น้องมันเป็น ก้านเดียวกันเป๊ะเลยแต่มันกลายเป็นฮอลแลนด์ได้จังได <coughs> มันเป็นบักฮุงฮอลแลนด์ไปเนี่ยพี่น้องเห็นนะ เนี่ย ก้านเดียวกันได้กับตัวนั้น มันคือบ่คือกันยังวะ โอ้ยกล้วยมาห้อยภูขาเนี่ยมันจะรอดบ่มันคือใบเหลืองล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหึมน้ำเกินไปบ่เนาะบัดนี้เนาะ เห็นไหม คือใบเหลืองจังซั่นเนาะบัดนี้เห็นบ่ เขาเจ้าว่านอละเก้าร้อยพี่น้องเนี่ย ลูกสาวแต่ว่าลูกสาวซื้อส่งมาให้ก็ นอละสามร้อย กล้วยมาห้อยกล้วยหลายๆหวีหลายๆเครือแม่พี่น้อง จะรอดตายน้ำบ่ผมว่านึงว่าอยู่นี่ ใบเหลืองเบิดละแม่ มันใกล้น้ำเกินเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกคำนวณบ่ถือว่ามันสิ ว่ามันสิกะพอดีแต่มันบ่พอดี ไอ้นี่ก็นี่นี่ก็ไอ้นี่แยกพันธุ์มาแล้วพี่น้อง ยามมันตายแล้วแยกออกมาให้มันเหลือ <laughs> อย่างน้อยๆก็แม่นเหลือพันธุ์ใหม่ กำลังเฮ็ดได้สี่หลุม ขยายออกมาได้สี่ ได้สี่หนอ ได้สี่หนอก็ได้นี่นี่ พาพี่พาน้อง มาชมหัวสวนน้ำกัน กระทั่นคลิปนี้ก็ไปสำนีเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมครับคลิปนี้สวัสดีครับผม